นิทานอาหรับราตรี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับผมชัดอัลฮับชี เมื่อครั้งที่องค์อารุณอัสราจิต เป็นกาลิฟแห่งนครแบกแดดนั้นเป็นที่รู้ทั่วกันว่า พระองค์มักเสด็จประพาสต้น ทรงปลอมเป็นสามัญชนลงไปปะปนกับราษฎรอยู่เป็นนิจ และเรื่องราวที่เล่าขานสืบต่อกันมาจากบ้านของสามสาว กลางทะเลทรายของนครแบกแดดในกาลครั้งหนึ่ง ก็คือเรื่องราวอันเกี่ยวข้องด้วยกาลิฟพระองค์นี้ ความสนุกตื่นเต้นครั้งนั้นเป็นเรื่องชีวิตของแปลกๆของผู้ชายที่บังเอิญได้มาร่วมอยู่ในบ้านหลังน้อยของสามสาวงามณราตรีหนึ่ง อมตะนิทานอาหรับราตรีตอนต่อไปนี้ เป็นความโลดโผนแห่งชีวิตของชายในอาภรณ์ของผู้แสวงบุญ เขาเป็นชีคหรือเจ้าชายในอาระเบียพระองค์หนึ่ง แต่ต้องมีชีวิตพลิกผันไปเพราะความรักความพิศวาสต่อธิดาแห่งเกาะพระชายาคนงามผู้เป็นต้นเรื่องอมตะนิทาน ได้ผูกกลความรักอันผิดประเพณี และชี้ให้เห็น ความวิบัติจากกลการแห่งความรักไว้ได้อย่างทันสมัย น่าติดตามยิ่ง อาหรับราตรีเรื่องต่อไปนี้ก็คือ เจ้าสาวของปีศาจ
พระสวามีเพคะ คืนนี้ทรงพระเกษมสำราญพระทัยไหมเพคะ
เหตุใดเจ้าจึงถามพี่อย่างนั้นล่ะ น้องเองก็ปรนนิบัติเอาอกเอาใจพี่เป็นอย่างดีตลอดที่น้องมาถวายตัวมิใช่หรือ
เพคะ น้องก็อยากให้พระองค์ทรงผ่อนคลายพระทัยไม่อยากให้พระองค์ทรงเบื่อหน่ายเท่านั้นเพคะ
น้องเอาอกเอาใจพี่แถมยังมีนิทานสนุกสนุกมาเล่าไม่ซ้ำกันสักคืน อย่างนี้พี่จะเบื่อเจ้าได้อย่างไรกัน ไหน พี่ใคร่อยากจะฟังนิทานของเจ้าต่อแล้วล่ะ เซเฮซาเดยอดรักของพี่
เพคะ หม่อมฉันจะทูลความจากเมื่อคืนก่อน จากที่เจ้าชายหนุ่มพเนจรผู้ทรงอาภัพได้เล่าความเป็นมาของตัวเอง ที่ต้องรอนแรมพลัดถิ่นมาร่วมชะตากับบุรุษทั้ง7คนจบลง บัดนี้ก็ถึงคราของชายนักแสวงบุญอีกคนหนึ่งที่ร่วมเดินทางมากับเจ้าชายพเนจร ชายผู้นี้เกิดในราชนิกูลอาหรับ มีความรอบรู้วิทยาการและศิลปะการประพันธ์ จนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วคาบสมุทร จนกระทั่งสุลต่านแห่งอินเดีย ส่งพระราชสารมาขอให้ไปเฝ้า และแล้วเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นในชีวิตของเขาก็เริ่มต้นขึ้นณวินาทีนั้น
ข้าแต่นางงามผู้เลอโฉมทั้งสาม อันตัวข้านี้เกิดในราชนิกูล มีความเชี่ยวชาญศิลปะวิทยาการและการประพันธ์ ครั้งหนึ่ง สุลต่านแห่งอินเดียส่งราชทูตมาเชิญตัวข้าไปพบ ข้าได้เดินทางจากอิหร่านนครไปยังชมพูทวีป พร้อมกันกับคณะทูตนั้น จน4 สัปดาห์ผ่านไปถึงได้ข้ามพรมแดน ท่านราชทูต เราเดินทางรอนแรมมาก็นาน ใกล้จะถึงดินแดนชมพูทวีปหรือยังล่ะท่าน
เข้าเขตอินเดียอันกว้างใหญ่แล้วล่ะ อดทนอีกนิดนะท่าน อีกไม่นานก็ถึงแล้ว
ข้ามเขตแดนเข้าในอินเดียไม่ทันเท่าใด คณะของเราก็ถูกโจรภูเขาบุกเข้าปล้น กองทัพโจรห้อมล้อมบีบรัด จนทหารที่คุ้มครองล้มตายลงจนเกือบหมด ราชทูตเองก็ถูกอาวุธจนเสียชีวิตลง
เฮ้ย ล้อมพวกมันเอาไว้ ฆ่าพวกมันอย่าให้เหลือ แล้วขนเอาสมบัติของพวกมันมาให้หมด <laughs> ตายซะเถอะ
ฮะ ท่านราชทูต
รีบหนีเอาชีวิตรอดไปก่อน ข้าคงไม่รอดแล้วล่ะ
นี่แน่ ตายยากตายเย็นนักนะแก ต้องซ้ำอีกที นี่แหละ ตายเร็วๆไม่ชอบ อ้าวเฮ้ย รีบไปจับตัวเจ้านั่นมาเร็ว มันควบม้าหนีไปแล้วนั่น
คณะทูตแตกหนีกันไปคนละทาง ข้าเองก็เช่นกัน ได้ชักม้าหลบหลีกออกมาจนได้ ในสภาพเลือดชโลมกาย วันต่อมาข้าพเจ้าก็สูญเสียม้าคู่ใจไป เพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว เมื่อเดินเท้ามาอย่างอิดโรย อีกหลายวันก็เข้าเขตนิคมชนบทแห่งหนึ่ง ชาวบ้านคนแรกที่พบเป็นช่างเย็บผ้าผู้อารีคอยช่วยเหลือ
เขาได้อาศัยพักฟื้นที่บ้านช่างหนังจนแข็งแรงดีขึ้น จึงคิดหารายได้เพื่อใช้เดินทางกลับพระนครของตน พระราชสวามีเพคะ แต่วิทยาการและศิลปศาสตร์ของเขาไม่ได้มีประโยชน์ในละแวกชนบทเลย ชีผู้เคราะห์ร้ายจึงต้องตัดฟืนขายสะสมทรัพย์ไปวันๆ
เฮ้อ นี่ความรู้ที่เราอุตส่าห์ร่ำเรียนศึกษามามิได้เป็นประโยชน์ที่ดินแดนนี้เลย ต้องตัดฟืนขายไปอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะมีเงินกลับอิหร่านนครได้นะเนี่ย แม่นางทั้งสามเอ๋ย จากวันนั้นจนถึง1 ปี ที่ข้าต้องเข้าป่าตัดฟืนไปขาย ทำให้ต้องเดินทางไกลจากที่พักมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะไม่มีไม้ใหญ่ให้ทำฟืนมากนัก จนกระทั่งไปพบกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเข้า หา ยังมีต้นไม้ใหญ่เหลืออยู่อีกหรือนี่ โค่นต้นนี้ลงคงได้ไม้ฟืนหลายท่อนคงขายได้หลายอยู่ เมื่อข้าโค่นต้นไม้ใหญ่ล้มลงก็พบว่ามีโพรงอยู่ด้านล่างพ้นจากโพรงลงไปเป็นประตูเป็นบันไดวกวนลงไปเบื้องล่าง เมื่อข้าเดินไปจนสุดทางก็ต้องตกใจ เมื่อได้เห็นว่าข้างในนั้นสวยงามโออาราวกับพระราชวังสว่างไสวอยู่ใต้โพรงไม้นั้น แล้วทันใดนั่นเอง ข้าก็ได้พบกับดรุณีนางหนึ่งที่อยู่ณที่นั้น
ฮะ เจ้าเข้าในนี้ได้ยังไง หรือว่าเจ้าเป็นปีศาจ ได้โปรดอย่าทำร้ายข้าเลยนะ ข้ากลัวแล้ว
ช้าก่อนแม่นางผู้เลอโฉมข้าหาใช่ปีศาจอย่างที่เจ้าคิดไม่ ข้าแค่พลัดหลงเข้ามาในที่นี้เท่านั้นเจ้าอย่าได้หวาดกลัวไปเลย
นี่ท่านไม่ใช่ปีศาจร้ายแน่นะ
ก็ใช่นะสิ ข้าเป็นราชโอรสจากเมืองอิหร่านอันไกลโพ้น ข้าพลัดหลงมาที่นี่แล้วที่นี่มันที่ไหนกัน แล้วเจ้าล่ะเป็นใคร เหตุใดถึงมาอยู่ใต้โพรงไม้นี่กันล่ะ
เราเป็นราชธิดาแห่งเกาะเอโบนี ถูกปีศาจร้ายลักพาตัวมา
นางงามผู้อาศัยในวังใต้ดินเล่าให้ข้าฟังว่า
ขณะที่เรากำลังจะเข้าพิธีสยุมพรกับคนรักในราตรีหนึ่ง ก็ถูกเจ้าปีศาจร้าย ใช้อำนาจลักพาตัวมากักขังไว้ที่นี่ มันเนรมิตสิ่งของเครื่องใช้ให้หลายอย่างบริบูรณ์ ทุกๆ10 วัน มันจะมาข่มเหงขืนใจข้า ข้าจำต้องกลายเป็นเจ้าสาวของปีศาจ บำเรอพลีกายแก่มัน จากนั้นก็กักขังข้าไว้ในวังใต้ดินแห่งนี้อีก9 วัน ต่อสลับกันอย่างนี้มาหลายปีแล้ว
จิตใจมันช่างหยาบช้ายิ่งนักข่มเหงรังแกได้แม้กระทั่งผู้หญิงตัวเล็กๆเจ้าหญิงช่างน่าสงสารเหลือเกิน
ช่วยเราด้วยเถิด เราไม่อยากต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ไปจนตาย
เจ้าหญิงไม่ต้องทรงกังวลข้าจะหาทางช่วยท่านเองอย่าได้ทรงร้องไห้ไปเลย
เจ้าชายพลัดถิ่นเข้าปลอบขวัญเจ้าหญิงอาภัพจนเกิดจิตพิสมัยมีใจให้ต่อกัน และในที่สุดก็ได้เป็นสามีภรรยากันในวังใต้ดินของปีศาจนั่นเอง และแล้วเมื่อค่ำคืนของวันที่9ค่อยๆผ่านไปอย่างเชื่องช้า อรุณรุ่งของวันที่10กำลังจะมาถึง เจ้าหญิงผู้อภัพก็รีบปลุกให้เจ้าชายพลัดถิ่นชู้รักให้ตื่นและเร่งหลบหนีไปซ่อนตัว
ท่านพี่ ท่านพี่รีบตื่นเถอะจ้า
มีอะไรเหรอจ๊ะน้องหญิง
นี่ก็ล่วงเข้าสู่วันที่10แล้ว ท่านพี่รีบหนีไปซ่อนตัวสักวันก่อนเถอะจ้า เดี๋ยวเจ้าปีศาจร้ายมันจะมาแล้ว
ฮะงั้นพี่ไปก่อนนะแล้วพี่จะกลับมาช่วยเจ้าทีหลัง ด้วยความรีบเร่งและความสะเพร่าข้าลืมขวานและเชือกที่ใช้มัดฟืนไว้จนเป็นเหตุให้เจ้าหญิงแห่งเกาะแอโบนี ต้องได้รับโทษอย่างสาหัส
นี่เจ้าแอบสวมเขาให้ข้าหรือ บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าขวานกับเชือกนี้มันเป็นของใครกันปากแข็งอย่างนั้นหรือ <laughs> ได้ นี่นะนี่นะ
โอ๊ย
บอกหรือไม่บอก ไม่บอกใช่ไหม งั้นเจ้าก็รับโทษทัณฑ์ของเจ้าไปเลย นี่นะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
รอก่อนเถอะเดี๋ยวก็จะได้รู้กันว่าเจ้าแอบเล่นชู้กับใคร น้อยนะใครที่มันกล้าแย่หนวดเสือ เฮ้ย คิดแล้วก็เจ็บใจจริงๆเฮ้ย
เจ้าปีศาจร้ายใช้อำนาจทำร้ายเจ้าหญิงจนร่างกายเต็มไปด้วยโลหิต มันทิ้งร่างอันสลบสลายเธอไว้แล้วชำแรกกายขึ้นมาจากใต้ดินด้วยความแค้นเมื่อเจ้าชายแห่งทะเลทรายย้อนกลับมาก็ต้องตกใจแทบสิ้นสติเพราะเจ้าปีศาจได้ตลบหลังกลับมาดักรออยู่ในห้องซึ่งภายในนั้นก็มีร่างระหงงามโสภิตของเจ้าหญิงแห่งเกาะเอบอนีที่ถูกโบยตีจนแตกยับนอนร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดน่าเวทนา ทันใดนั้นเจ้าปีศาจร้ายก็กระชากร่างเจ้าชายเข้าไปใกล้เจ้าหญิงมันร้องถามด้วยเสียงดังว่า
นี่ใช่ไหมชู้รักของเจ้านางแพทย์สยา
ไม่ใช่ ข้าไม่เคยรู้จักเขาผู้นี้เลย
<laughs> ไม่ใช่งั้นหรือ <laughs> ในเมื่อเจ้าไม่รู้จักมัน เช่นนั้นก็ช่วยบั่นคอข้ามันแทนข้าเสียเถิด <laughs>
เจ้าปีศาจร้ายเนรมิตดาบเล่มใหญ่ใบคมกริบเป็นประกายแล้วโยนให้เจ้าหญิงปลิดชีวิตชายอันเป็นที่รักแต่เจ้าหญิงก็ไม่ได้รับดาบไว้ อ้างว่าหมดเรี่ยวแรงจะทำได้แล้ว
เจ้าเคี่ยนตีข้าจนหมดกำลัง แม้แรงจะทรงตัวขึ้นมายังไม่ได้ แล้วข้าจะเอาแรงที่ไหนฟาดดาบได้อีก
ถ้าเช่นนั้น เจ้าไอ้คนที่ลักลอบเข้ามาในวังของข้าเจ้าเองก็คงไม่รู้จักนางเหมือนกันใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ <laughs> เจ้าก็จงฆ่านางซะเถอะ <laughs>
เจ้าชายแห่งทะเลทราย ค่อยๆหยิบดาบขึ้นมา และเดินไปใกล้เจ้าหญิงแทนการยกดาบขึ้นสังหาร เขากลับขออภัยที่หนีจากไปโดยไม่ได้ช่วยเหลือและโยนดาบใหญ่นั้นทิ้งโดยไม่เกรงอำนาจปีศาจอีกต่อไป
โธ่น้องหญิง เจ้าต้องทรมานถึงเพียงนี้ก็เพราะพี่แท้ๆพี่ขอโทษนะที่ไม่ได้อยู่ดูแลเจ้าอภัยให้พี่เถอะนะยอดรัก
ไม่ใช่ความผิดของพี่หรอก เจ้าปีศาจร้ายชั่วช้าตนนั้นต่างหากที่เป็นต้นเหตุทั้งหมด เราคงไม่รอดแน่
เราไม่น่าจะต้องมีจุดจบเช่นนี้เลยข้าแต่เจ้าจอมปีศาจข้านี่แหละเป็นต้นเหตุทำให้เจ้าต้องโกรธแค้นถ้าเจ้าจะต้องฆ่าใครก็ขอให้เป็นข้านี่แหละได้โปรดปล่อยนางกลับไปยังบ้านเมืองของนางเถิดเจ้าไม่สงสารนางบ้างหรือไร
<laughs> ในที่สุดก็สารภาพออกมาแล้วเหรอ เจ้าชายโฉดหญิงชั่วเจ้าอยากจะให้ข้าปล่อยนางหญิงใจคดนี่ไปงั้นหรือ ก็ได้ นี่นะ <laughs>
ฮะน้องหญิงของพี่
ปีศาจหัวเราะอย่างสาแก่ใจแล้วก็คำรามด้วยเสียงอันเกรี้ยวกราดว่า
ข้าจะทำลายความสุขของเจ้าให้เจ็บเสียยิ่งกว่าตายซะอีกไอ้ชายชู้ <laughs>
มันประกาศว่าความตายของชายหนุ่ม จะกลายเป็นสิ่งถวิลหาอย่างทรมานในร่างของสัตว์เดรัจฉานที่น่ารังเกียจ นั่นหมายถึงจะสาปให้เขา กลายเป็นสุนัขตลอดไป แต่ยังไม่ทันที่มันจะโอมอ่านพระเวท ชายหนุ่มก็รวบรวมความกล้าหาญ หยิบดาบที่ปีศาจทิ้งไว้พุ่งเข้าฟันมันอย่างเต็มแรง
อย่าอยู่สร้างเวรสร้างกรรมอีกเลยเจ้าปีศาจร้าย
น้อย ฤทธิ์มากนักนะแก
ปีศาจยกแขนปิดกั้นไว้ ดาบนั้นกระดอนออกดุจฟันก้อนหินเจ้าชายไม่ลดละความพยายามไล่ฟันเป็นพันละวันจนดาบหลุดกระเด็นไป และถูกมันจับตัวได้อีกครั้ง ครั้งนี้มันหมายเอาชีวิตให้ตายตามเจ้าสาวของมัน
ข้าจะสาปให้เป็นหมาดีๆไม่ชอบอยากตายนักใช่ไหมไอ้ชายชู้ งั้นข้าจะให้เจ้าได้ตายสมใจ
ช้าก่อน
พระสวามีเพคะก่อนถูกสังหารเจ้าชายก็ทวนคำพูดให้เจ้าปีศาจร้ายได้คิด เขายกตัวอย่างชายผู้หนึ่งที่มิได้ถือโทษเพื่อนบ้านผู้ก่อเหตุด้วยความริษยาจนเป็นที่สรรเสริญกันไปทั่วปีศาจผู้ไม่เคยได้รับคำสรรเสริญก็อยากจะรู้
พี่เองก็ใคร่อยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องของชายผู้นั้นเป็นอย่างไรกัน
หม่อมฉันก็อยากจะเฉลยให้พระองค์ได้รู้เห็นในเร็ววัน แต่เกรงว่าเวลานี้ฟ้าสางใกล้สว่างเต็มที ขอพระราชานุญาตเล่าถวายในราตรีต่อไปนะเพคะ
ถ้าเช่นนั้นพี่จะรอฟังนิทานของเจ้านะ
เพคะ
เรื่องราวของบุรุษผู้ทรงศีลคนที่สองนี้ ยังไม่จบ และดูจะซับซ้อนขึ้นทุกที สำหรับราตรีแห่งนิทานที่โฉมงามเซเฮอซาเดเล่าถวายสุลต่านชาเรีย จึงต้องทิ้งท้ายผูกปมไว้แต่เพียงเท่านี้เช่นกัน ทิวาวานผ่านเข้ามา เวลานั้นต้องทรงกลั้น พระวงศ์คิดปริศนาอีกราตรี ค่อยเล่าขาน เถิดการดา อดใจรออีกคราเป็นไรไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ